ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ เฮ้ย ไอ้เบิ้มมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะ
Oh crap.
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
21.
Shut your fucking mouth! Shut the fuck up, you cunt! นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ นี่เองบ้าหรือเปล่า
Fuck you!
บ้า นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
Don't even say nothing to me, boy. You look like a motherfucking
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> เด็กๆไปน้อง พูดกี่ครั้งแล้ว อารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
Easy! Yes, yes, yes!
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก ขยี้ ขยี้ แหม่มันจะหอมฉุย
Surprise, motherfucker.
มีอีกไหมไอ้งามไส้
Damn, son.
ไอ้เปียก ข้าละสงสารเองจริงๆ ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ย ขออีกสักดอกแล้วกัน บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ ไอ้เปียก ข้าละสงสารเองจริงๆ นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
My name is Jeff.
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
Nope.
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Thank you.
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก ขยี้ ขยี้ Boom. <laughs> นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ย ใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย